หลังจากที่เรา กินมา หลายเดือนนะครับ ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ เราต้องมาหาค่า ที ดี อี อี กันก่อน กรอกเพศนะครับ อายุน้ำหนักส่วนสูงนะครับ คือตอนนี้ น้ำหนัก เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด อ่ะมันกรอกไม่ได้ต้องตีไปเป็น หนึ่งร้อย เลยนะครับ แล้วก็ ออกกำลังกาย หก วันต่อสัปดาห์นะครับ พลังงานที่จะใช้นะครับก็คือ สามร้อย เฮ้ย สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เมื่อรู้ค่า ที ดี อี อี เสร็จแล้วนะครับ ก็ตื่นขึ้นมานะครับ เริ่มเลยครับวันนี้ตีห้าสิบห้านะครับ แปรงฟันก่อนอันดับแรก ดูสัดส่วนตัวเองนะครับ ตื่นมาชั่งน้ำหนักเลย น้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับวันนี้ อ่ะเช้านี้เริ่มจากการไปเดินก่อน เดินแบบชิวๆนะครับ เดินไปนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินจนถึง หกโมงห้าสิบหก นะครับ อ่ะตอนนี้พลังงานนะครับเหลือ หนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ เช้านี้เติมกาแฟนิดนึงนะครับ เพื่อความสดชื่นในการทำงานนะครับผม พอพักเที่ยงก็จัดการเลยนะครับ กินข้าวมื้อแรกของวันนะครับ จัดไปพลังงาน เจ็ดร้อย แคลนะครับ ตอนนี้พลังงานอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด นะครับ ตอนเย็นมานะครับ คาร์ดิโอนะครับ วันนี้เล่นอกนะครับ ดันพื้นนะครับ ยกเวทนะครับ เรียบร้อยไปนะครับ โอ้โห เกือบไม่ไหวครับ ไม่ได้เล่นนานนะครับ คิดว่าหลังจากเล่นเวทนะครับ แล้วก็ คาร์ดิโอนะครับ อีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้พลังงาน เหลืออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า แคลนะครับ โดบหน่อยนะครับ โปรตีนนะครับ น้ำมันมะกอก สองฝา สองช้อนนะครับ แล้วก็ เติมข้าวเข้าไปนะครับ ได้พลังงานเพิ่มเพิ่มขึ้นมาอีก เก้าร้อย นะครับ ก็ได้ไป สองพันแปดร้อย นะครับ ตอนนี้ หนึ่งวันนี้นะครับ ก็พลังงานติดลบไปที่ หกร้อยยี่สิบสอง นะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ลุย